สำหรับวันนี้ช่องฟ้าใส Channel ก็ได้มีเพจ Facebook แล้วนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็สามารถเข้ามาติดตามและถูกใจได้นะครับ เพียงแค่เวลาดูคลิปก็กดเพิ่มเติมเข้ามาในใต้คลิปนะครับ และก็กดตรงลิงก์เลยนะ เพียงแค่นี้ก็สามารถพูดคุยสอบถามกับเพจฟ้าใส Channel ได้แล้วนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าใส Channel นะครับ และก็วันนี้เรามาพบกับเกม Path of Titans และวันนี้ผมก็มาตามคำขอของทุกคนหลายๆ คนที่ขอเข้ามานะครับ นั่นก็คือจะมาเล่นเป็น Acrocanthosaurus นะครับ และก็หลายคนมากนะครับที่ขอเข้ามาให้ผมเล่นไดโนเสาร์ตัวนี้นะ มันจะเป็นไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ที่อยู่ในวงตระกูลของ Allosauridae นะครับ และก็จะมีชีวิตอยู่ในช่วง 112-125 ล้านปีก่อนนะ ถูกค้นพบอยู่ที่ทวีปอเมริกาเหนือ และยังเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์กินเนื้อที่ตัวใหญ่ที่สุดด้วยนะครับ มันจะมีความยาวอยู่ถึง 11.5 เมตรเลยนะ และจะมีน้ำหนักอยู่ประมาณ 6.8 ตันนะครับ ถือว่าตัวใหญ่เกือบจะเท่าพวกจิกันโน แล้วก็พวกคาคาโรดอนหรือทีเล็กได้เลยนะครับ ส่วนรูปร่างและจุดเด่นนะครับ ก็จะเป็นไดโนเสาร์ตัวที่มองข้างๆเนี้ยก็คือรูปร่างค่อนข้างใหญ่โตมาก และก็รูปร่างค่อนข้างที่จะแบนน่ะ มองมุมข้างบนเนี่ยก็แบนมากนะครับสำหรับแอคโครนะ ก็จะเป็นรูปร่างคล้ายกับจิกันโน แล้วก็คาคาโรดอนหน่อยอะ ในระหว่างเล่าประวัติเนี่ยหวังว่าจะไม่มีตัวมากัด เช็คดูนิดหน่อยนะครับ โอเค และจุดเด่นของแอคโครก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะมาทดสอบเสียงร้องนะครับสำหรับประวัติของมันผมก็เล่าไปน่าจะพอตัวละ มาดูเสียงร้องที่หนึ่งกันเลยนะครับ เป็นเสียงประกาศของแอคโครอะ ก็จะประมาณนี้เลยสั้นๆนะครับ และต่อไปก็จะเป็นเสียงความรัก และต่อไปก็จะเป็นท่าขู่นะครับ ท่าขู่มันจะก้มหน้าลงนะ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งอ่ะ เพราะเมื่อกี้อาจเห็นไม่ชัด ก็จะก้มหน้าลงนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเท่ และต่อไปก็จะเป็นเสียงเตือน ต่อไปก็คือเสียงเป็นมิตรนะครับ เสียง friendly และต่อไปก็ อ๋อ เป็นท่าสะบัดตัว และก็เป็น อ๋อ เป็นท่าเกา <laughs> เป็นเกานะครับ มันเป็นรูปต่างจากตัวอื่นอ่ะ เพราะว่าตัวนี้มันยังเป็นมอสอยู่เลย โอเค และก็ สำหรับเสียงร้องก็จะจบประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นท่าโจมตีนะ โจมตีที่หนึ่งก็จะเป็นการกัดธรรมดา และก็ท่าต่อไปนะครับ ท่าโจมตีที่2นะ ท่าโจมตีที่2เนี่ยมันจะมีอยู่2ท่าทางนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อน เนี่ยท่าแรกก็จะเป็นการกัดธรรมดาสีแดง จะเป็นการกัดบีบธรรมดานะครับส่วนท่าที่2เนี่ยก็จะเป็นท่าง้างอ่ะ นะก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดู เป็นท่าง้างหรือว่าท่าชาร์จนั่นเองนะ ก็จะง้างขึ้นมา จะยืนขึ้นเป็นค่อนข้างที่จะแนวตรงอ่ะแต่ไม่ตรงนะ โอเคส่วนท่าต่อไปก็จะเป็นท่าข่วน ข่วนนะน่าจะไม่มีบีดนะครับ เพราะว่าแอคโครมันเน้นท่ากัดที่ติดบีด อ๋อท่านี้เป็นท่ากระทืบเท้า สำหรับตัวเล็กๆที่มาป่วนใช่ไหม แล้วก็ต่อไปนะครับท่าฟาดหาง เห็นเขียนบอกไว้ว่า จะทำให้ศัตรูกระเด็นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะกระเด็นจริงไหม ท่าสุดท้ายนะครับเป็นท่าขากลับ ก็จะเป็นการวิ่งแบบนี้แต่ไม่กัด จะเป็นการวิ่งเหยียบมั้ง โอเคตอนนี้ผมก็อยู่ที่เซาเฟนครับและก็พบกันในเซิร์ฟออราเนีย3นะ และก็ผมก็ได้ฟาร์มมาพักหนึ่งแล้วนะสำหรับแอคโคร ตอนเป็นตัวเด็กคือเซิร์ฟนี้เนี่ยถ้าจะเล่นตั้งแต่ตัวเด็กไปก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าเซิร์ฟนี้มันโตเร็ว ส่วนมากถ้าเราเป็นตัวเด็กเราเจอก็เจอแต่พวกตัวใหญ่อะ เจอตัวใหญ่เราก็ล่าไม่ได้อยู่ดีผมก็เลยให้มันโตเลยดีกว่าก็เลย โตแล้วค่อยออกล่าก็แล้วกัน ผมคิดไว้ประมาณนี้นะครับ และก็ตอนนี้ผมก็ได้โตเป็นอดัลเรียบร้อยแล้วเมื่อครู่เลยหมาดๆเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปดูที่ทะเลสาบบิ๊กควินนะว่าจะมีตัวไหม สำหรับแอคโครของผมเนี่ยผมก็เล่นเป็นสาย defense ครับ เพราะว่าตอนนี้เราเดินคนเดียวเอาไว้สู้กับพวกที่ตัวใหญ่ๆอ่ะ ถ้าเราเล่นเป็นสาย balance หรือว่าสาย speed เนี่ยเราไม่สามารถโซโล่ได้ดีเท่าไหร่อ่ะสำหรับตัวผมนะ ก็มันจะขึ้นอยู่กับไดโนเสาร์แต่ละตัวด้วย สำหรับสไปโน speed เนี่ยก็คือสามารถโซโล่ได้โคตรดีเลย น่าจะดีกว่าสาย defense ด้วยซ้ำนะสำหรับความคิดผม ส่วนพวกบนบกเนี่ยก็คือ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวด้วยถ้าพวกเดินช้าๆเนี่ยก็เล่นสาย defense ไปเลยก็ได้หรือไม่ก็ balance ถ้าไปเล่น speed ยังไงก็หนีเขาไม่ทันอยู่ดี ดีไม่ดีตัวเราบางเราสู้กับพวกตัวเล็กกว่าอาจจะแพ้ได้ด้วย โอเคตอนนี้ผมก็มาถึงทะเลสาบบิ๊กควินนะครับ ดูว่าจะมีตัวไหม ตอนนี้เราเริ่มหิวน้ำแล้ว เดี๋ยวผมจะลงมากินน้ำนะ เอาจริงในเซิร์ฟนี้เนี่ยก็ต้องระวังไดโนซูคัสด้วยนะครับ เพราะว่าในเซิร์ฟนี้เขามี mod ไดโนซูคัสด้วยนะ ไอตัวนี้ก็คือขึ้นมาทีไรก็กัดเราขาหักเราก็ไม่สามารถหนีได้อะ ถ้ามาตัวเดียวเนี่ยก็ไม่น่าจะน่ากลัวเท่าไหร่อะ สำหรับไซส์อย่างเรา แต่ว่ามา2ตัวเนี่ยก็คือเราไม่รอดแน่นอนเนี่ย ตรงนั้นมีสไปโนเด็กด้วยนะครับ ไม่จูวี่ก็น่าจะเป็นวัยรุ่นนะสไปโนตัวนั้น เดี๋ยวรอให้ขึ้นฝั่งเราจะไปทักทายสักหน่อย กินน้ำค่อนข้างที่จะนานหน่อยนะ พอดีให้เราดูสไปโนตัวนั้นไปด้วย เอ๊ะเหมือนมีตัวมา ตัวอะไรอะ ตัวเล็กๆเหมือนกันสไปโนขึ้นไปตีแล้ว เหมือนสไปโนกำลังสู้กันกับไอตัวเล็กๆตัวนั้นน่ะไม่รู้ตัวอะไรมองไกลๆมองไม่ออก เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆก่อน เอาสไปโน <laughs> แดงเฉยอะทุกคน ดูดิสไปโนสู้ไม่ได้อะ เฮ้ยมันตัวอะไรอะ อ๋อ ยานาโนซอรัส ตัวเด็ก หรือไม่ก็วัยรุ่น ไล่กัดซะเลยเนี่ย มาไปไหนนี่ไง โดนไหม ไม่โดนเหรอ มันตัวเล็กเกินหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยทำไมเรากัดไม่โดน กัดไม่โดนเลยอ่ะ โดนแล้วขึ้นคอมแบทแล้วจะไปไหน มาเป็นอาหารซะดีๆเริ่มหิวแล้ว ยานาโนมันเป็นตัวที่วิ่งได้โคตรเร็วนะครับแล้วก็ stamina ของมันโคตรเยอะเลย แต่เรายังสามารถวิ่งได้ทันนะเพราะว่าเราเป็นตัวเดามันยังเป็นตัวเด็ก จะไปไหน แต่ stamina ของเราไม่น่าทันนะเนี่ย จะได้กินไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ มันพยายามวิ่งวนหินน่ะให้ stamina ของเราหมด จะไปไหน มาให้กัดซะดีๆเริ่มแผลขึ้นแล้วนะเพราะว่ามันโดนเรากัดไปมันติด bleed นะ ผมลืมบอกนะครับกัดธรรมดาของแอคโครติด bleed ด้วยนะ stamina ของเราหมดแล้ว จะได้กินไหมวันนี้ อ้าวมาหยุด มันหยุดอีก จะหยุดกวนเราแน่เลย เดี๋ยวนะ stamina ขึ้นเดี๋ยวเถอะ ถ้า stamina ขึ้นนิดหน่อยจะวิ่งไล่ซะอีกเนี่ย มันก็ยังไม่ยอมไปนะครับเหมือนพยายามที่จะก่อกวนเรา อ้าวหยุดแล้วอีกหยุดอีกแล้ว อย่าวิ่งใส่ซะเลยเนี่ย จะไปไหนมาให้กินก่อน โอ้ย stamina ของเราหมด อ้าว เดี๋ยวนะ stamina มันหมด ใช่ เออ ใช่จริงด้วย stamina มันหมด มา นี่ไง ตาย สมน้ำหน้า มี stamina ไม่ยอมหนี พวกแบบนี้ก็ต้องสมควรโดนแบบนี้อะโอเค เดี๋ยวกินให้อิ่มเลย วันนี้เราก็ได้อาหารชิ้นแรกนะครับ ถึงจะเป็นตัวเด็กนะ มันก็อาจจะเป็นวัยรุ่นแล้วแหละ เพราะว่ายานาโนอ่ะ มันก็ไม่ได้ตัวใหญ่แค่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นกินพืชที่เล่นได้ค่อนข้างดีอยู่นะ เพราะว่าโตขึ้นมาเนี่ยมันสามารถทำให้เราโจมตีศัตรูให้ขาหักได้ แถม stamina ยังเยอะนะครับ ผมยังเคยเล่นยูท่าแล้วไปสู้กับมันก็แพ้มันนะ ยูท่า2ตัวลุมยังแพ้เลย เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่วิ่งได้โคตรเร็วอ่ะ เป็นตัวที่ stamina เยอะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่นิ่งให้เราโจมตีได้นะครับ อ้าวซากหายซะละ คือในเซิร์ฟนี้เนี่ยเขาแอดมินเขาตั้งให้แบบว่าซากหายเร็วนะครับ ถ้าใครล่าได้ก็รีบกินเลยนะ ถ้าไม่กินก็เราจะล่าเสียเปล่า เพราะว่าเขาพยายามที่จะไม่ให้เซิร์ฟมัน lag นะครับ เขาพยายามเคลียร์เซิร์ฟอะโอเค เราเดินหาตัวอื่นต่อนะ มาดูว่าจะมีตัวเดินขึ้นมาอีกไหม แต่ถ้าสไปโนตัวนั้นขึ้นฝั่งมาเนี่ยผมก็จะเอาเลยนะ ในใจจริงก็อยากจะลองกับพวกตัวใหญ่ๆเหมือนกันแหละ แต่ว่าหาตัวใหญ่ไม่เจอ คือผมจะเดินรอบบิ๊กควินดูนะครับ ในระหว่างนั้นเนี่ยถ้าหากไม่เจอตัวผมก็จะต้องขออนุญาตตัดคลิปไปเลยนะ และไปเจอกันอีกทีก็น่าจะเป็นเส้นทางข้างหน้าไม่กรีนฮิลก็บัตรผ่านไททันหรือไม่ก็ยังโก๊กหรือแกรนเพนไปเลยนะครับ โอเคครับ และก็ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงบัตรผ่านไททันนะครับ หรือไททันพาร์คนั่นเองนะ เพราะว่าในระหว่างเดินทางมาเนี่ยก็ไม่ได้เจอตัวอะไรเลย มาดูว่าที่นี่จะมีตัวไหม แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงตัวอื่นเดินอยู่นะ แต่ไม่รู้ตัวอะไรอะแต่เสียงค่อนข้างที่จะหนักอยู่นะ เดี๋ยวเดินหาดูนะครับ ว่าเป็นเสียงของตัวอะไรเจ้าของเสียง เอ๊ะ อ๋อนี่ไง มีถึง2ตัวเลย <laughs> เป็นอโนดอนโตซอรัสนะครับ เจ้าของเสียงเดินที่เราได้ยินนะ เอาไงดีวะอโนดอนเนี่ยมันไม่ใช่ตัวที่จะโค่นได้ง่ายๆนะผมบอกเลย ถ้าใครเล่นตัวกินเนื้อเนี่ยคิดจะไปยุ่งอ่ะคิดผิด นอนแบบนี้ เปิดเลยเท่ากัน มานอนต่อหน้านี่ไงเขาเต็มหลังเอามาดิมาดิ มาดิ โดนตัวหนึ่งไล่แล้วนะ แต่ตัวนี้มันนอนเนี่ยน่าจะรับ damage ของเราเข้าไปเต็มๆเลยนี่ไงฟาดหางเอ้ากระเด็นจริงด้วย ไอโคฟาดหางติดกระเด็นอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เราจะสู้กับแองกี้ได้ไหมเนี่ยถ้าเราฟาดหางแล้วมันติดกระเด็นนี่ไงฟาดหางโดน โอ้ยขาหัก เราสู้อยู่ในที่แคบอะ เสียเปรียบมาก มางับนี่ไงงับ งับจนกว่าขาเราจะหายเฮ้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 ยถ้ามันย่อแล้วเราถอยนะครับ ถ้ามันย่อเราไม่จำเป็นต้องไปสู้นี่ไงฟาดหาง <laughs> กระเด็นไปโน่นเลย ถ้ามันย่อเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปสู้นะครับสำหรับอโนดอน พวกตระกูลแดงกี้เนี่ยพวกนี้มันถึกมากเลยถ้ามันย่อ ถ้ามันวิ่งเนี่ยเราก็น่าจะได้เปรียบอยู่นะ อ้าวขาเราหายแล้ว มา โอ้ยมันติดเฮ้ย ติดมากติดอะไรนักหนาวะเนี่ยโอ้ยขาหักอีกแล้ว แต่ดีที่หักไม่นานเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันย่อมันทุบนี่ไงฟาดหาง เฮ้ยเราสามารถฟาดหางได้อะเวลามันย่อเนี่ยเราฟาดให้มันกระเด็นไปเนี่ยมันก็น่าจะหลุดการย่อนะครับ โอ้ยกระตุกก็กระตุกด้วยอ่ะทำไมมากระตุกวะเนี่ย ทั้งกระตุกทั้งติด หัวจะปวดมากเลยนี่ไงงับงับไม่ย่อใช่ไหมไม่ย่อใช่ไหมโอ้ยโอ้ยท่าทุบมันแรง ท่าทุบมันแรง โอ้ย ขาหักอีกแล้ว จังหวะนี้ก็ต้องทำได้แค่ฟาดหางอะนี่ไง โอ้มันกระตุกอะไรวะเนี่ย มากระตุกตอนสู้เนี่ยโคตรไม่โอเคเลย นี่ไงฟาดหาง มาอีกแล้วฟาดหางกระเด็นไป <laughs> มันเป็นอะไรที่ตลกอยู่นะทุกคนเราฟาดหางทำให้มันกระเด็นไปอะกระเด็นไปโคตรไกลอะ ฟาดหางอีกนี่ไงหายไปจากหน้าจอเลยมึง <laughs> อ่ะเดี๋ยวฟาดสู้ด้วยท่าฟาดหางได้อยู่นะเพราะว่าตอนนี้มันติดบีดนี่ไงเห็นไหมทุกคน มันกระเด็นอะ stamina เราหมดแล้ว stamina เราหมดเราไม่จำเป็นต้องหันไปกัดนะครับฟาดหางไปก่อนแล้วนี่มันเข้าใกล้เราไม่ได้ แต่ว่ามันมี2ตัว โอ้ยขาหักอีกแล้ว นี่ไงฟาดหาง อ่ะฟาดหางถอยออกไปขาเราหายแล้ว ถอยออกไป เอ๊ะเดี๋ยวนะ พวกนี้มันสะท้อน bleed เหรอ ดูดิทุกคนตอนนี้ผมติด bleed ด้วยอ่ะ อโนดอนเนี่ยสะท้อนบีดด้วยนะ หลังๆมาเนี่ยเขาเริ่มเป็นพัฒนาให้ไดโนเสาร์มันสะท้อน bleed ได้นะครับ อย่างเช่นพวกพิกโน พวกเซราโต พวกเคนโท สเตโก พวกนี้ สามารถสะท้อน bleed เอาได้ เมื่อก่อนก็มีแค่อมากากับเคนโทนะครับ โอ้ยเราจะสู้ได้ไหมเนี่ย สู้ได้ไหมเนี่ย แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันเริ่มแดงแล้วนะ อุ้ยเควสซันมา โอ้ยมาจิกเรา โอ้ยเควสซันมาจิก เฮ้ยเดี๋ยวนะ ขยันมาลุมจ้ะ อ่ะงับ เออหันมางับ โอ้ยขาหักอีกแล้ว อ้าวมันไปไล่จิกอโนดอนด้วย ไอ้นี่แสดงว่าไม่ใช่พวกใคร ได้ เดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวโดน ไอ้ไง งับ เออ งับ งับ เออ สามคำ น่าจะเจ็บมาก แต่ว่าเราจะตายแล้วนะตอนนี้ เฮ้ยแลมบิโอมาอีก <laughs> บ้าจริง โอ้โห มีพวกมาเพิ่มอ่ะ นี่ไง ฟาดหางใส่ โอ้ย ตีนหินอีก อะไรวะเนี่ย แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันจะตายแล้ว เดี๋ยวมาเล่นไอ้นี่ต่อ นี่ไง กัดเต็มคำ ใกล้ตายแล้ว แต่ว่ามันมีเพื่อนนะทุกคน ผมไม่น่าจะฆ่ามันได้แล้ว เพราะว่า stamina ผมก็หมด ขอยืนแลกเลย เอ้ย แลกซะเลยเนี่ย เอ้ย <laughs> ไม่รอดนะครับ ชะตากรรมผมก็เดาออกตั้งแต่มันมีพวกมาแล้วแหละ ยังไงก็ไม่รอดอะ เฮ้ยลำพังเราสู้กับแองกี้2ตัว เฮ้ยอโนดอนนี่ สู้กับอโนดอน2ตัวเนี่ยเราสามารถสู้ได้อยู่นะ แต่สมมุติว่าถ้าเป็นผมตัวตัวกับอโนดอนสักตัว ผมก็น่าจะสู้ไหวอะเพราะว่ามันไม่ย่อ มันวิ่งตามผมอย่างเดียวอะ มันก็เลยรับ damage ของเราเต็มๆนะครับ โอเคสำหรับแอคโครอยู่ไหนวะเนี่ย เอออยู่นี่สำหรับคลิปแอคโครนะครับ ของผมก็คงจะต้องขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้เลยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ